สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาปีนภูปีนเขาคือเก่าจ้าพิกัดกับพิกัด
พิกัดเก่าแล้วครับพี่น้อง บ้านหนองเมฆตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ แต่ว่ามื้อนี้เราก็เปลี่ยนหน่วยผู้อีกเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องต่างสาวหาขอนใหม่ไปนำเนาะ
แม่จ้ะมื้อนี้สิมาภูสูงกว่าเก่าจ้ะพี่น้องไปลุ้นไปชนมาเฮาสองคนจ้ะมื้อนี้สิมานบ่จ้ะมื้อนี้พกสองตาใหญ่จ้ะ
ว่าเฮ็ดเป็นดอกใหญ่เนาะกระตาหน่วยรู้นะเอา
แม่นจ้ะ
ไว้ให้งานเนาะ
เอาไว้เลย จ้ะ ไปลุ้นไปชนน้องกันจ้ะพี่น้องไปกันเลยจ้า
ไปครับ
อ้าวมื้อนี้พามาตามเพชรบดเห็ดลมคือเก่าจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้คือสิเป็นหลังเขียวเนาะ
ครับผม
ลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อจ้ะ
แล้วครับเลาะมาคนละพักครับก็แม่ป้าหมี
สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs> เป็นหนาพ้าครับพี่น้องผมเห็นคอนนี้ลงมาเบิ่งครับ โอ้คอนมันแม่นน้อยๆครับว่าแต่สิมีน้ำไต่ทองคอนมันก็บ่มีครับ เอาลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับมื้อนี้ก็มากันหลายคนเนาะครับ ขึ้นมาหอนแม่ป้าหมีแล้วครับ ว่าเพิ่น
แข็งเหรอ
แข็งแล้วเนาะ
แข็ง
แต่ว่าก็เป็นเฮ็ดปีนี้แหล้วพี่น้อง
แม่น
ท้องเพิ่นยังแดงๆครับ
หูตั้งแต่แข็งนา
ครับผมการเลาะก็สิเลาะไปนำสันเขานี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศบางส่วนเนาะครับ หน่วยผู้แต่ละหน่วยผู้ก็บ่แม่น แคบๆเลยครับพี่น้องพูนอีกหน่วยผู้หนึ่งครับ ย่างแยกกันนะครับก็แม่ปะหมี่ ออกน้ำงาเพิ่นครับพี่น้อง เห็ดหลังเขียวเหรอ นี่ครับ เห็นอยู่ เก็บแล้วออกน้ำงา อยู่นี่ครับพี่น้อง ทั้งพี่แม่ป้าแม่ ใส่ละ พี่พี่พี่หมูเขาอยู่ใส่ละ อืมพอแล้วนี่
อาปะ
บ่เท่าใด น้ำงาเพิ่นมา
ใช่ละพอ
ย่างไกลเลยเนาะ
แม่นจ้ะ ตากับประมาณน้ำคน
<laughs>
เอ้ยยิ้มออกอยู่จ้ะน้อยนึงจ้ะ
เฮ้ยลงหุ่น หุ่นครับพี่น้อง
จะคนละพักเนาะ
แม่นครับโอ้ ทางลุมหุ่นครับ นี่เนาะ
พอแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็สิเป็นหลังเขียวเนาะ
ครับผม
โหดึงจนขอน
ขอนมีแต่ขอนใหญ่ๆเนาะ
แม่นจ้ะ
บาดสิเหลือเหลือนำปลายพุ่นครับ
เอ้ยว่าแต่เหลือ สำรวจขอนไม้ไปเรื่อยๆจ้ะ ถ้าออกรอบนานนี่ สีมีหนาวอยู่ได้นี่ อุ้ยเป็นสันเลย
แม่นบ่
แม่น ดึงยากแน่เด้อจ้ะ ก็เป็นก็เป็นเฮ็ดหลังเขียวกำพืชละจ้ะ กำเด้งขึ้นเนาะ
ครับผม
มาหน่อยมาได้ซ้ำได้กระหลุนน้ำกันเป็นเรื่อยเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้
สำรวจใหม่ๆไปเรื่อยครับพี่น้อง
จ้ะ เอาง่ายๆว่าไม้บ่ถนัดเนาะ
ครับผม
ไปหมองไม้เรื่อยๆสิถนัดหมองได้ล่ะเฮา
<laughs> เอาเบิดแล้วบ่
นี่เด้อหนึ่งสองดอก โอเค
มามาสูดอากาศแน่
อากาศแน่เด้
อากาศดีแล้วเนาะ
อากาศดี อ๋อสบรรยากาศชมวิวไปจ้ะพี่น้องมื้อนี้
<laughs> ต่างหาขอนเนาะ
จ้ะ
ก็สิบ่มีเห็ดอ่อนแห้งปานใดดอกครับพี่น้อง
โอ้ย
ครับ อีกหน่วยผู้หน่วยหนึ่งเนาะ
จ้ะ เฮ็ดกะสิลีอยู่ในผักผู้นี่แหละหากบ่ลงไปดอกเนาะ
ลมเพิ่นก็ลมลงหลุมพุ่นละเพิ่นเพิ่นลมนี่บ่เหลือเนาะแม่ป้ามี
จ้า
พี่ครับมองเพิ่นอยู่ขอนครับพี่น้อง
เราวิวเนาะ
ครับผม แต่ว่าบ่แม่นวิว ต่อเขตเนาะ
จ้ะ
วิวหน่วยผู้ครับพี่น้อง
เมื่อวานเราจะไปต่อเขตเห็นหอลักเขตชายแดน
แม่ป้ามี ทางเฮาขึ้นไปเมื่อวาน เห็นบ่
เห็นหอรถเฮ็ดทางเนาะ
เห็นครับ ทางขึ้นเขาเฮาไปเมื่อวานแล้วเนาะ
จ้ะ
เป็นขอนหลอนครับ ขอนหลอนนี่เพิ่นสิออกบ่หลายดอกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ เอาสะสมจ้ะ
มาใหม่เรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
นี่ดอกหนึ่งแม่ป้ามี
โอ้คือคือผู้เห็นแต่เนาะแมงแมง
<laughs>
ตอนนี้สี่ดอกเนาะ มาส่วนทางนี้ห่างแห้งจ้ะ บ่คือเมื่อวานปานใดเนาะ
ครับผม
แต่ละส่วนก็บ่คือกัน พี่อีกทางพี่มาทางนี้ แต่ค้อนบ่เห็นเลยเนาะ
แม่นครับ
เอาว่าบ่เป็นแล้วจ้ะพี่น้องสะสมกันไปจ้ะ แต่สิไปเฮ็ดกำพืชจ้ะ กำพืชหลังเขียวจ้ะ
ตามระยะคือเก่าครับ
แม่นจ้ะ
ปลายขาวบ่เห็นครับมัน ส่วนมากก็สิรุ่นนี้แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า พี่ กำพืชจ้ะกำพืชสุบแสบเด้อจ้ะนี่ขึ้นอยู่กับผู้มักคือเก่าแล้วเนาะ
ครับผม
ไต่ค้อนจ้ะ อู้เล่มแห้งมือนี่
แต่ละโซนก็สิบ่คือกันเนาะ
จ้ะ
โซนมือว่างเรือหลายเลยครับกระด่างหลายเนาะว่านเนาะ
แม่นจ้ะ ดอกหนาดอกใหญ่ ขอนเตียนหลอนจ้าเบิ่งเนี่ย ดอกเดียวสูบอิ่มเลย
นี่ ยังปลายขาวนี่อยู่เนาะ
จ้ะท่อหนาแม่ปามีเลย
อิ่มเลยครับ
ใหญ่แฮง อุ้ย ดอกเห็ดเบิ่งเนี่ยจ้ะ
สามสี่ดอกซุปอิ่มครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ โอ้นี่ดอกนี้ การสอนนี่ดอกใหญ่ดอกหนา
โอ้แข็งเลยเนาะ
แข็งก็เอาละ <laughs> ก็คือเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
แต่เป็นเห็ดปีนี้ละรอบแรกตีละนี่ รอบบางหันจะมาจักเนาะ
แม่นครับ เมื่อวานยังหลังเขียวยัง หนีบมืออยู่เนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่แฮะ
แต่ละหน่วยผู้ก็สิบ่คือกันครับพี่น้อง คือผมว่าแล้วครับ ขอนก็หลายอยู่เนาะมีแต่ขอนใหญ่ๆอยู่ครับ
จ้ะ นั่น
ใหญ่หน่วยผู้ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
เมื่อวานที่เนาะลายแห่งกระด้างเนาะ
แม่นครับ ขอนหลอนดอกเป็นสีน้าเนี่ยครับ
อืมรอบนี้ละอายนี่ทั้งรวมนี่ยังนี่ยังนิ่มอยู่นี่
อืม
เป็นเฮ็ดรอบนี้ละ
วันนี้ก็สิเหลือแต่กระด่างเนาะวันนี้เนาะ
แม่นจ้ะนับตั้งแต่มื้อนี้ไปละ
เป็นรุ่นใดแม่ป้าหมี
โอ้หลังเขียว บินได้นี่บินได้นี่
ตาม ตามสเต็ป
แม่น
ไหนคุณบอก
นี่ งาบินเนาะ
ครับผม
หลังเขียวจ้ะ เก็บแบบสภาพเพิ่นเลยนะจ้ะ
ก็คือสิเบิดแล้วเป็นกระด่างแล้วครับวันนี้เนาะ
มือ แม่นจ้ะก็
ขอนที่เหลือครับ
รอลุ้นกันอีกจ้ะพี่น้อง ว่าคือจังว่าสิมีหนาวมาอยู่
สิออกอีกรอบบ่เนาะ
แม่นจ้ะ ดูน้ำสาวอยู่บ้านในไปเรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าสิไปเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
แม่นก็สิลงหวยลงหงละ <laughs> อ่ะพี่น้องเบิ่ง งาบิน
<laughs> เอาเก็บเลยไปเลย
อ้าว เป็นงาแตะเด้อจ้ะนี่ กำพืชจ้ะ
งาแค่หิน
เห็นบ่
จังหวะที่ งายังก็ดีเบิดนะ
<laughs> ไม่แต่เกิดเนาะ
ยังเสือก็แนมบ่ออกเพื่อนครับเป็นเป็นป่าย
มื้ออื่นนี่เป็น
ยังหนุ่มอยู่เนาะบ่ทันแข็งครับพี่น้อง
จ้ะ มื้ออื่นนี่สิเป็นเห็ดแห้งเลยได้นี่
ร้อนๆครับพี่น้อง
หักดอกงามเด้
ร้อนแบบโบราณแห้งเลยครับนี่
หักดอกงามเด้
ยังอ่อนเนาะ
จ้ะ
ก็จะเป็นเห็ดรังเขียวแล้วครับ
หักนี่มือแน่อยู่เนาะป๊าดดอกนี่
ครับผมบ่แข็งครับ
พูดน่ะ มื้อนี้ไปแบบทรหดกว่าเมื่อวานจ้ะ วานนี้พักหนึ่งให้อายลงเนาะพักลุมแห้งเนาะ
แม่นครับก็พอแต่ค้อนแล้วพี่น้องของ หลาเน่เนาะ
จ้ะดีตัวเฮาก็มาเลาะค้อนไว้ ทางมื้อนี้เอาแห้งจ้ะพี่น้องจักสิว่าเอาฝนจักสิว่าเอาหยัง ส่วนมากก็สิเหลือน้ำค้อนร้อนจ้ะ เพราะว่าสิถึงมองข้าม
มีเงาเพิ่นครับ รุ่นเดียวกันบ่
เดินเดียวกันนะ
อยู่นี่อีกครับ อ่อนกว่าบางหันบ่
ใส่เดียวกัน
รุ่นเดียวกันแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
น้ำงาเพิ่นครับ งาร้อนคือเก่าแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านครับพี่น้อง นี่ครับก็เดินทางเข้าป่าหาเห็ดบดคือเก่าแล้วครับหลักๆสิเป็นเห็ดซุปเนาะ
จ้ะปีนภู
ก็ฮู้ตั้งแต่อยู่บ้านเลยล่ะครับว่าสิเป็นเห็ดซุปเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็มาตามไม้ใหม่เรื่อยๆเนาะ
ครับผมมื้อนี้เฮามาโซนใหม่ครับ
ปีนภูปีนเขาคือเก่าจ้ะพี่น้องแต่ว่าความหมานบ่คือเก่าจ้ะ
<laughs> มื้อนี้คือถือว่าบ่หมานแล้วครับพี่น้องก็มีเห็ดเก็บเป็นดอกเหลือแต่รุ่นก่อนเนาะปลาปลายครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ก็เต็มตาอยู่ครับเพราะว่าเป็นเห็ดดอกใหญ่ตัวนี้เป็นเห็ดกระด้างเนาะ
จ้ะกระด้างก็งาม
แม่ป้ามีเก็บมาเลยมั้งครับ
เก็บเก็บเอาค้อนหนึ่งเนาะ
ครับผม
บัดนี้แม่ก็มีก็เก็บมาเลยจ้ะ มีต้นหนึ่งเฮาเฮาบ่ได้เอาเนาะสูงเนาะ
แม่นครับ
ปีนภูขึ้นมาเมื่อยก็เลยบ่ให้พ่อป้ามีขึ้นจ้ะ มื้อนี้เฮาก็เดินทางกับแม่กิ๊กพาลุยกับมีหน่อยอีสานบ้านนาเนาะ
ครับผมก็บ่คือคืนเนาะ
แม่นจ้ะบ่คือมื้อวานเป็นจังได๋จ้ะพี่น้องแต่ละมื้อก็บ่คือกันเด้อจ้ะมื้อวานวันที่หกมื้อนี้วันที่เจ็ดจ้ะ
คนละหน่วยผู้อีกต่างหากเด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะผลงานมื้อนี้ก็ บ่คือมื้อวานเนาะ
ครับผมก็ถือว่าบ่หมานแล้วครับพี่น้อง
บ่หมาน จ้ะบ่หมานส่ำมื้อวานแต่ว่าก็ได้กินได้อยากอยู่เนาะ
ก็ ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปเก็บผักจ้ะพี่น้อง ผักเหมือจ้ะโอ้ยงามๆเลย
พอดีเนาะสำนี้เนาะ
พอดีแล้วจ้ะ
โอ้ย
กินกับสูบเพชรพอดีเลย
บ่อ่อนบ่แก่ครับพอดีกับสุเพชรครับพี่น้อง
จ้ะ
ใส่หยอดเพิ่นเบิ่งชัดๆในแม่นบ่มี
นี่ดิ
บ่แดงเนาะ
จ้ะ
บ่อ่อนบ่แก่ครับ
กินกับซุปเห็ดเลย มันปีนภูขนาดเนาะ
แม่นครับ
อืม
ครับลักษณะต้นเพิ่นครับพี่น้อง
ต้นนี้สิใบพืชแน่เลยเนาะ
โอ้ใบใหญ่ครับ แต่ว่าอ่อนบ่ได้ครับอ่อนนี่ขมเนาะ
จ้ะ
อู้ยยอดเพิ่นครับ หาเห็ดกับบ่ได้ครับพี่น้องก็คือสิเบิดแล้วนะเนาะ
จ้ะ
รุ่นนี้ครับพี่น้อง หลังจากนี้ก็กระด่างแล้วครับ นี่
เฮ้ย
นี่ถึงหัว
นี่บ่
ฟังนี่ละฟังถึงหัว <laughs> บ่เลย ฟังอยู่วังหันนะ
โอ้บ่เห็น ขออภัยหลายๆค่ะ
แบกเก็บผักเหมือนน้ำครับ นี่ครับลักษณะต้นลักษณะใบเพิ่นครับ เนาะ
จ้ะ
เบิดเนาะ
เบิดโอ้นี่อันนี้
ต้นเพิ่นครับพี่น้อง ต้นหนึ่งครับต้นมะใหญ่เนาะต้นนี้เนาะ
จ้ะ ไม่ใหญ่ก็ได้ ลวกงานอยู่ดอกนี่
ต้นงามงามแห้งเด้อครับ
แม่นจ้ะ ผักเมือบ ผักนี่ก็เริ่มบานคือกันกับอันเฮ็ดแล้วเนาะ
ครับผม
<laughs>
เอาเอาแต่อันพอดีแล้วครับ
คือ อู้ตัวนี้งามแฮง บ่คันผือแฮงเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
ปาดเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เอาซื้อไว้ให้เนาะ เป็นช่อเป็นช่อเลย เป็นใบใหญ่แล้วก็มี เกิดมาพร้อมกันตัวนี่
เบิดแล้วบ่
สูงเด้อจ้ะพี่น้องต้นนี้ เฮาบ่ได้อันบักได้หานแล้วเฮากองเอาเนาะ
ครับผม ขึ้นเลยก็โกงลงมาครับ
ถ้าบักก็ได้กินเทื่อเดียว โกงเอาก็ได้กินหลายเทื่อ
ได้แล้วแม่น
ฮะ
เป็นหกแน่ครับพี่น้อง
อ่ะเก็บไว้ ต้นนี้เป็นตบ นี่หยังอยู่เลยอ่ะ
เบิดแล้วบ่ อ๋อยังเก็บได้ก็เก็บเอาติ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่เท่านี้
บ่เห็น มันบัง เอาเก็บออกมาเลยเด้อ
จ้ะ
ระหว่างทางกลับบ้านครับพี่น้อง เฮ็ดได้บ่หลายเนาะ
จ้ะ
แวะเก็บผักเหมือดครับได้หลายเติบครับพี่น้องผักเหมือด
เฮ็ด เฮ็ดกับคม เฮ็ดแบ่งจากตานี่มาใส่ตานี่นำจ้ะ โอ้ยผักเหมือเท่า อันนี้หลายนี่แหละ
เอา พอดีสุปเนาะ
จ้ะ
กินกับซุปเห็ดครับ
เอาพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง